สวัสดีครับ พบกับช่องหมอซันไพ่ทาโร่หนึ่งห้าเก้า ลายมือกากบาทอย่าคิดด่าใคร แช่งใคร คนนั้นจะกลายเป็นบ้า แล้วคุณจะบาป ท่านเชื่อกันหรือไม่ครับ เดี๋ยวก่อนอื่นหมอซันขอพูดให้ฟังก่อน ต้องแยกให้ท่านฟังก่อนนะครับ มีกากบาทสายเทพ และกากบาทสายผี กากบาทสายเทพเป็นยังไงครับ แปลว่าในอดีตชาติ ท่านเคยเป็นเทพมาจุติ มีองค์เทพ เขาเรียกว่าองค์เทพประทับอยู่ในกายแฝงอยู่ เหมือนกับเทวดาประจำตัวครับ ทุกคนมีอยู่แล้วนะครับผม แต่ว่าย้ำกับคนลายมือกากบาทตรงกลางฝ่ามือ แต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับ ย้ำไม่ใช่กากบาททุกคนจะเป็นอย่างนี้ แต่ว่ามันจะมีสองอย่าง สายเทพกับสายผีโปรดใช้วิจารณญาณนะครับ อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล สายเทพก็คล้ายกับท่านมีจักรนารายณ์อยู่ประทับกาย เหมือนกับท่านมีพลังขององค์พระนารายณ์นั่นเองครับ หรือว่าเป็นสายเทพต่างๆ ถ้าท่านด่าใครแน่นอนครับ คนนั้นจะกลายเป็นบ้า วิกลจริต ท่านเวลาจะด่าใคร หรือว่าเครียดแค้นใคร หรือว่าพูดเล่นกับใคร พูดเล่นไม่ได้เลย พูดแล้วคนนั้นจะกลายเป็นอย่างนั้น นี่คือลักษณะคนลายมือกากบาทสายเทพ พูดแล้วก็จะเป็นบ้า เป็นบ้าเป็นบอไปเลยนะครับ เคยด่าเขาไว้ ไอ้คนนี้มันเป็นอย่างนู้น มันเป็นอย่างนี้ มันเป็นอย่างนั้น แล้วมันก็กลายเป็นอย่างนั้นจริงๆ เฮ้ย เกิดอะไรขึ้นกับตัวของท่าน เพราะฉะนั้นให้ท่านระวังคำพูดให้ดีนะครับ ท่านอย่าคิดว่าลายมือกากบาทเป็นเรื่องเลอะเทอะ เป็นเรื่องไม่จริง ใครๆก็มีนะครับ ของท่านเป็นกากบาทตรงกลางหัวใจหรือเปล่า ใช่หรือเปล่า กากบาทตรงกลางหัวใจ ไม่ใช่กากบาทตรงมือซ้ายมือขวา สเปะสปะ ตรงเนินพฤหัสเนินศุกร์เนินเสาร์ สเปะสปะไปหมด ไม่ใช่กลางหัวใจ นั่นไม่ใช่นะครับ ย้ำนะครับ มีหลายคนคอมเมนต์มา ไม่ใช่นะครับ ต้องเป็นตรงกลางหัวใจ แต่ย้ำให้ฟังว่าอย่าด่าใครเป็นอันขาด ถ้าท่านรู้สึกว่าชะตาของท่านแล้วรู้สึกแปลกๆนะครับ รู้สึกว่าชะตาของท่านเหมือนมันมีอะไรคอยหนุนนำท่านตลอดเลย เวลาจะล้มก็ล้มไม่ล้มสักที มันไม่ล้มสักที เวลาจะปังก็ปังสุดๆเลย เฮงสุดๆ แต่ถ้าท่านชีวิตของท่านไม่เคยมีอะไรดีเลย ท่านด่าไปเถอะ ไม่เคยมีอะไรดีเข้ามาในชีวิตเลย ด่าไปเถอะ ไม่เกิดผลหรอกครับ เพราะว่าถ้าเป็นสายเทพแล้ว ท่านต้องมีดี ท่านต้องมีดีแน่นอนนะครับ เหมือนมีจักรนารายณ์แสงท่านส่องลงมาทั้งกาย ผิวผีปีศาจ เห็นท่านก็กลัวแล้ว ท่านจะไม่เคยเห็นผีมาก่อนเลย รับรอง เพราะว่าผีไม่กล้าที่จะมาอยู่ใกล้ เขาเรียกว่ามีจักรนารายณ์พบติดตัว มีเทพติดตัวนั่นเอง ท่านจะเป็นคนที่ไม่เชื่อเลยเรื่องผีสางพูดผีปีศาจไม่เชื่อเลย นะครับบอกว่าใครบอกคนนู้นเห็นอย่างนู้นเห็นอย่างนี้ท่านจะบอกว่าไม่เห็นฉันไม่เคยเห็นเลย ฉันไม่เชื่อ นะครับเป็นคนเชื่อคนยากนั่นเอง นะครับแต่คิดอย่าคิดด่าแช่งใครเป็นอันขาด ถ้าด่าแช่งคุณจะบาปด้วย นะครับมันจะบาปเป็นสิบเท่านะ นะครับเพราะว่า คุณมันเขาเรียกว่ามันมีบุญในอดีตมาหนุนนำทำให้ท่านเจริญรุ่งเรือง แล้วยิ่งดูถูกคนนี่ไม่ได้เลยคนลายมือกากบาทนี่ห้ามดูถูกคน ดูถูกเหยียดหยามที่คนที่ต้อยต่ำกว่านะครับ ยิ่งดูถูกเขาเขายิ่งรวยเอาง่ายๆท่านลองสังเกตดู ท่านสังเกตนะท่านยิ่งดูถูกคนนี้นะโอ้โหมันต้อยต่ำมันทำไมไม่ทำแบบนี้ทำไมมันไม่เป็นแบบนี้ มันไม่เป็นอย่างนู้นมันไม่เป็นอย่างนี้ วันหนึ่งเขาจะรวยกว่าท่าน เขาจะรวยกว่าคุณอีก เพราะว่าอะไรครับคุณไปด่าเขา นะครับองค์เทพเขายอมไหมล่ะครับ เขาอยากให้คุณได้ดีเขาก็ลองให้คุณรู้สึกกฎแห่งกรรมดู รู้สึกเลยชัดเจนสะท้อนกลับอย่างเร็วเร็วเขาเรียกว่ากรรมติดจรวด ติดจรวดกันเอาให้เห็นกันจะๆเลยนะครับว่าแล้วคุณจะได้เข็ด นะครับไม่กล้าไปดูถูกใครต่อไป เคยเห็นไหมพวกคนรวยดูถูกเหยียดหยาม นะครับมันกรรมติดจรวดนะครับผม คนที่รวยแล้วก็ยังมีจิตใจที่ดีงามก็จะยิ่งรวยขึ้นมาอีก มีความแช่มชื่นมีความสุขไม่เคยดูถูกใคร นะครับแต่ถ้าแช่งใครดูถูกใครคนนั้นเป็นบ้า แล้ว บาปจะเข้ากับตัวเขา จะทำอะไรไม่เจริญรุ่งเรือง นะครับเรามาฟังสายผีกัน สายผีเป็นยังไงครับ ก็พวกประเภทที่ เขาเรียกว่า อาขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตครูบาอาจารย์ก่อน ขอบารมีปู่สิงห์สมิงพรายขอให้คลิปนี้ไม่เกิดโทษอะไรกับข้าพเจ้าเป็นธรรมทาน สายผีก็อย่างเช่นคนเลี้ยงผีนะครับมีบรรพบุรุษสืบทอดต่อกันมานะครับผมก็ท่านก็พอได้ยินอยู่นะนะครับสายอีสานภาคเหนือภาคกลางก็จะมีแต่ละผีแตกต่างกันนะครับ นะครับเมืองไทยก็รู้กันอยู่แล้วนะครับอันนั้นก็จะเป็นสายอีกสายหนึ่งนะครับแช่งใคร แรงมากๆนะครับ แต่สังเกตดูจะตาค้ำสีดำ นะครับผมยิ่งแช่งยิ่งด่ายิ่งจะทำให้ท่านยิ่งจนเข้าไปอีก นะครับ กลับกันนะสายเทพนะ นะครับจะให้ท่านรู้สึกอย่างรวดเร็ว แต่เดี๋ยวจะรวย แต่ถ้าท่านเป็นสายผี ยิ่งแช่งยิ่งด่าท่านจะยิ่งจน นะครับยิ่งจนชีวิตตกต่ำไม่มีการงานการเงินเลย อย่างนี้มีลายมือกากบาทไปเพื่อ เพื่ออะไรครับ ท่านต้องมีคุณงามความดีท่านต้องมีศีลห้าให้ครบถ้วนบริบูรณ์ ศีลห้าท่านก็รู้กันอยู่แล้วนะ ปานาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ นะครับผมข้อหนึ่งไม่ฆ่าสัตว์ข้อสองไม่ลักทรัพย์ข้อสามไม่มีกิ๊กข้อสี่ไม่พูดปดข้อห้าไม่กินเหล้า แปลกันชัดๆนะครับผม มันไม่ใช่เรื่องล้อเล่นนะครับผมเรื่องบาปบุญคุณโทษท่านจะต้องทำความดีครับผม ท่านแช่งใครเขาจะกลายเป็นบ้าเพราะฉะนั้นอย่าแช่ง นะครับผมแต่ถ้าท่านรู้สึกว่าแช่งไปไม่เกิดผลก็แช่งไปเถอะอาจจะไม่ใช่ลายมือกากบาทตรงกลางหัวใจก็ได้ท่านเข้าใจผิดกันไปเอง นะครับบางคนบอกว่าโอ้โหกากบาทตรงกลางหัวใจมีทั้งประเทศละมั้งมีคนพิมพ์มานะนะครับผม มันไม่ใช่นะครับ มันไม่ใช่ทั้งประเทศนะครับหาได้ส่วนน้อย ตรงกลางหัวใจนะครับบางคนมีกากบาทตรงกลางหัวใจนะหนึ่ง สอง สามหมอซันเคยเจอลูกค้าคนหนึ่งมีมีสามตรงกลางหัวใจเลยนะครับไล่มาเลยเป็นรูปกากบาท X นะครับดวงชะตาไม่ธรรมดา บุญกุศลตรงนี้จะหนุนนำทำให้ท่านเจริญรุ่งเรืองแล้วด่าแช่งใครจะเกิดผลกลายเป็นบ้า มีเทพต่างๆคอยปกปักคุ้มครองเขาเรียกว่ามีจักรนารายณ์ปกปักคุ้มครองลองไป search ใน Google ดูนะครับว่าว่าจักรนารายณ์เป็นยังไง นะครับแล้วท่านจะเข้าใจหมอซันก็ คงไม่มีอธิบายในคลิปนี้นะครับ มันจะมีพลังต่างๆที่ซ่อนเร้นอยู่หนุนนำทำให้ท่านเจริญรุ่งเรือง แล้วภูตผีปีศาจจะไม่กล้าเข้ามาใกล้ทำให้ท่านรู้สึกว่า ไม่มีจริงรู้สึกว่าไม่มีจริงนั่นเองครับผมเขาเรียกว่าเป็นคนมีเซนส์แรงแต่ว่าไม่เชื่อ นะครับผมโอเคครับขอให้ท่านพบกับความสุขความเจริญถ้าไม่แน่ใจอย่าด่าใครเลยนะครับผมอย่าแช่งใครมันไม่เกิดผลแก่ตัวเราเองนะครับผมมันไม่เกิดหรอกนะครับมันมีแต่โทษนะครับโทษแก่คนนั้นด้วยแล้วก็โทษแก่ตัวเราด้วยเพราะฉะนั้นเราจะไม่ด่าแช่งใครเด็ดขาดนะครับเราจะคิดดีทำดีแล้วก็ได้ดีนะครับผมโอเคครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรอรับชมคลิปใหม่ๆนะครับสวัสดีครับ